คุณวรรณีจากนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สอบถามอะไรคะวันนี้
อ๋อ อยากขอความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณวรรณีเนี่ยอยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลกำโลนค่ะ
ตำบลกำโลนอำเภอลานสกา
ใช่ค่ะ
เอ่อ ปัญหาของคุณคือมีบ่อดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีบ่อดินที่รถมาขุดดินไปถม ก่อความเดือดร้อนรำคาญเป็นยังไงครับปัญหาคืออะไร
ปัญหาคือ เอ่อคุณคุณโดยที่ว่าเจ้าของบ่อดินไม่ได้เอาน้ำมาราดถนนมาขีดถนนได้เลยอะค่ะ
อืมมีฝุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องเสียงดัง ที่ว่าเวลามันมันขึ้นเนินนะคะเราก็เออทนได้เพราะว่ายังไงเขาก็ทำมาหากินเราก็ทำ
อืม
เราก็อยู่เราต้องอยู่ร่วมกันให้ได้อะค่ะ
อืมทีมงานเอาภาพขึ้นหน่อยเอาภาพขึ้นหน่อยมีภาพดินโคลนตกหล่นอยู่บนเอ่อ
เป็นภาพวิดีโอเนาะ
มีภาพนิ่งก็มีขึ้นให้เห็นนะเพื่อจะได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า อันนี้คือบ่อดินก็คือรถเขาเขาขุดดินไปขายใช่ไหมตักดินไปขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เส้นทางรถวิ่งเนี่ยมันต้องวิ่งผ่านหมู่บ้านชุมชนของเราไปแล้วก็ทำให้ดินที่เกิดจากการบรรทุกจากรถเนี่ยร่วงหล่นลงมาอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ่าหรือไม่ก็
แล้วทีนี้
รถที่วิ่งเข้าไปขนดินเนี่ยก็ติดล้อติดอะไรมาก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนดินโคลนแห้งก็เป็นฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ดินมันก็ดีดใส่เนาะ
ค่ะตามภาพเลยค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วปัญหา ที่ผ่านมาได้ร้องทุกข์ไปใครบ้าง
ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
อำเภอลานสกาเนาะ
มีความคืบหน้าไหมคะไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็อบตท่าดี
อืม
อืม
ก็ไปกันครบเนาะ
อบตท่าดีแล้ว
ทั้งท้องถิ่น ทั้งส่วนกลาง
อบตว่าอบอบตแก้ปัญหายังไงครับ
อบตอบตร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมก็มาคุยกับเจ้าของบ่อดินแล้วค่ะ
อืม ได้ข้อสรุปไหมคะ
แต่ว่าหลังจากนั้น เจ้าของบ่อดินยังไม่ได้มาฉีดถนนมาฉีดไอ้ให้ให้ดินมันออกไปอะค่ะ คือมีแต่ว่าเอาน้ำ
อืม
เอาน้ำใส่แท้งแล้วก็ใส่หลังรถกระบะเอามารถพอถนนชุ่มพอเจอแดดแป๊บเดียวมันก็แห้งดินมันก็ยังอยู่ที่เดิมอะค่ะ
อืม คือไม่ได้แก้ปัญหาให้มัน เบ็ดเสร็จนะเขาทำง่ายๆลวกๆอ่ะพูดง่ายๆว่าทำแก้ปัญหาแบบลวกๆอ่ะเอารถมีคนเอารถน้ำมาราด ซึ่ง
มายกไม่ใช่มาราดแต่มายก
จริงๆนะ เออผมต้องบอกทางอบตท่าดีนะลานสกานะครับว่าวิธีการแก้ปัญหาพวกนี้นะ คือเจ้าของบ่อดินเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบ ชาวบ้านก็ไม่ได้ค้านเรื่องการทำบ่อดิน แต่ว่า
ค่ะ
ใช่
คุณขุดดินไปขาย นะครับแล้วก็มีรถวิ่งเข้าออกมันทำให้ดินร่วงหล่นบนผิวถนน ก่อความเดือดร้อนรำคาญทั้งดินเลอะทั้งฝุ่นนะครับนี่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยนะเจ้าของบ่อดินเนี่ยคุณต้องจ้างคน นะจ้างคนสักสองคนสามคนแล้วแต่ใช้ไม้กวาดไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยกวาด เวลารถทำดินร่วงหล่นเนี่ยกวาดทำความสะอาด กวาดกวาดอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าคุณใช้วิธีการว่า พอร่วงหล่นแล้วน้ำราดน้ำรถอย่างที่คุณว่าเนี่ยอันนี้ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหามันแก้ไม่หมด
อืม
ทีนี้รถบรรทุกดิน รถบรรทุกดินตามพรบว่าด้วย ตามกฎหมายขนส่งเนี่ยรถบรรทุกดินมันจะต้องป้องกันไม่ให้ดินร่วงหล่นนะต้องบังคับใช้กฎหมายอ่ะ นะครับเราทีมงานติดต่อท่านท่านผู้ว่าได้ไหม หรือเดี๋ยวเนี่ยดูสภาพเนี่ยร่วงหล่นลงมาเนี่ยนะเดี๋ยวจะส่งเรื่องนี้ท่านผู้ว่าไกรสรวิสิตวงศ์นะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวให้ท่านช่วยดูให้นะคุณวรรณีนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
อื มแล้วคนอื่นเขาไม่เดือดร้อนเหรอหรือยังไง
เจอมากี่ปีแล้วล่ะคะเนี่ย
เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะเพราะว่าถนนสายนี้เป็นสายที่ หลังหมู่บ้านนะเป็น เขาเรียกว่าหมู่บ้านจัดสรรตอนน้ำท่วมปีสามหนึ่งอะค่ะมันมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือนข้างในอะค่ะ
ค่ะ ก็คือเดือดร้อนกันทั่วทั่ว
อืม ใช่ใช่ต้องกำกับอ่ะหนึ่งตำรวจท้องที่สภ.ลานสกาต้องเข้าไปดู นะครับเหตุความเดือดร้อนรำคาญ นะครับเอ่อสเอ่ออำเภอลานสกา อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องไปดูทั้งหมดนะครับ
อืม
ค่ะ
คือปกติแล้วถนนตรงนี้มันเป็นมัน
ต้อง แล้วก็วิธีการแก้ปัญหา
ค่ะ
ววิธีการก็อย่างที่บอกนะครับมันต้องกวาดต้องกวาดถนนครับต้องกวาด
มันเป็นซีเมนต์ไหมอะ ต้องกวาดดินออกไป
ใช่ครับต้องกวาดครับ
ค่ะพี่
ไม่ใช่เอาน้ำมารดอย่างที่ว่านะ
ค่ะ อื
<laughs>
เดี๋ยวเราประสานเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณกสินได้บันทึกรายละเอียดทั้งหมดแล้วส่งข้อมูลให้ผมเนี่ยจะประสานท่านผู้ว่าให้นะครับ
ม ค่ะ เดี๋ยวชัดเจนยังไง
อืม
เดี๋ยวจะแจ้งคุณวรรณีอีกรอบ
คืบหน้ายังไงคุณแจ้งคืบหน้าด้วยนะคุณวรรณีแจ้งคืบหน้ามานะสวัสดีครับ
ค่ะ